เครียด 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 บางทีความเครียดก็มาหาเราโดยไม่รู้ตัว แค่เพียงเราหายใจให้ถูกวิธี ก็จะคลายเครียดได้ หายใจคลายเครียด ปกติเวลาเราเครียดเราจะหายใจสั้นและถี่ และหายใจโดยใช้ทรวงอก บางครั้งก็เผลอกั้นหายใจโดยไม่รู้ตัว ทำให้ต้องถอนหายใจเป็นพักๆ ร่างกายในภาวะเครียดจึงมักไม่ได้รับออกซิเจนเพียงพอ ยิ่งทำให้คิดอะไรไม่ออก และเครียด เครียดมากขึ้น การหายใจที่ดีกว่า คือ การหายใจด้วยท้อง ช่วยให้ร่างกายได้รับออกซิเจนมากขึ้น ส่งผลดีต่ออารมณ์ และจิตใจอย่างมาก และช่วยให้คลายเครียดได้ด้วย งั้นเรามาเตรียมตัวฝึกกันเถอะครับ
วิธีการนั้นแสนง่ายครับ เพียง หนึ่ง หายใจเข้าออกลึกๆ สบายๆ โดยให้หายใจออกยาวกว่าหายใจเข้า อาจจะใช้การนับเลขช่วยกำหนดจังหวะการหายใจเข้าออก จำไว้นะครับ เข้าลึกๆ กลั้นไว้สั้นๆ ออกยาวๆ สบายๆ สอง ในการฝึกให้สังเกตช่องท้องนะครับ เมื่อหายใจออกยาวๆ ให้ท้องแฟบลง เมื่อหายใจเข้าลึกๆ ให้ช่องท้องพองออก อาจจะคิดภาพนะครับว่าเหมือนลูกโป่งอยู่ในท้อง แฟบ พองตามจังหวะการหายใจ และ สาม แบบฝึกหัดต่อไปนี้ต้องฝึกอย่างไม่ต้องตั้งใจมาก เพราะถ้าตั้งใจร่างกายของเราก็จะเกร็ง งั้นเรามาเริ่มฝึกกันเลยดีกว่าขั้นแรกนะครับ ให้เราเอามือวางไว้ที่อกและท้อง เพื่อสังเกตว่าเราหายใจถูกต้องหรือไม่ นั่งในท่าที่สบายและผ่อนคลายอย่าให้ไหล่เกร็ง จากนั้นหายใจเข้าออกยาวๆ สักสามครั้งก่อนคราวนี้เราก็มาทำแบบฝึกหัดกันนะครับ อย่าลืมนะครับ เข้าลึกๆ กลั้นสั้นๆ ออกยาวๆ สบายๆ หายใจเข้า นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ กลั้น หนึ่ง สอง หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หายใจเข้านับ หนึ่ง สอง สาม สี่ กลั้น หนึ่ง สอง หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หายใจเข้านับ หนึ่ง สอง สาม สี่ กลั้น หนึ่ง สอง หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
ลองไปฝึกกันนะครับ สำหรับจังหวะลมหายใจก็แล้วแต่บุคคล เพราะแต่ละคนก็มีสภาพร่างกายต่างกัน ซึ่งตอนแรกผู้ฝึกอาจจะฝึกในช่วงก่อนเข้านอนทุกๆวัน วันละ แปดถึงสิบ ลมหายใจ เมื่อคล่องแล้วก็สามารถฝึกในท่านั่งต่อไป และทำทุกครั้งที่นึกขึ้นได้นะครับ
เมื่อเราฝึกจนเคยชินแล้ว ก็จะส่งผลดีต่อสติปัญญา อารมณ์ ความคิดสร้างสรรค์ แล้วความเครียดก็ไม่ใช่เรื่องที่เราควบคุมไม่ได้อีกต่อไป